สวัสดีครับ ผมThe Evil Aspire นะฮะ วันนี้จะมารีวิวเกมกันดีกว่านะครับ เป็นเกมที่แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมากนะฮะ ขึ้นอันดับแอปฟรีในของอเมริกา จริงๆ อันดับเสียเงินมันก็อยู่ที่เดิมอะนะ มันไม่เห็นเคยเปลี่ยนอะไรเลย แต่ว่าอันนี้ก็ผมเปิดดูเพราะว่ามันน่ารักดี จำได้ว่าเหมือนเคยขึ้นชาร์ตของไทยนะ แต่ว่าเราสู้พวก Pirate King แล้วก็อื่นๆไปได้ มันก็คือเกม Crossy Road ครับผม พอเปิดมาแล้วน่ารักมากๆนะฮะ ก็คือเป็นไก่น้อยข้ามถนนนั่นเองนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มันเล่นยังไงอะ ปึ๊บ เฮ้ย มันผ่าน tutorial ไปแล้ว โอ้ฟังเสียงครับ เฮ้ย ตายตาย อะไรเนี่ย เช็ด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 อ๋อ โอเคครับ ก็สูตรก็คือแตะ แตะนะฮะ แตะนิ้วไปทางซ้าย เคลื่อนไปทางซ้าย โอเค แล้วหลบรถ นึกออกไหมเหมือนเกมกบข้ามถนน มีตัวผมเคยผ่านซากตรงนี้มาแล้ว เฮ้ย มันแล้วยังไงอะ แยก ไปแล้วครับ เอาใหม่อีกทีแล้วกัน ได้ของขวัญด้วย เฮ้ย นี่แสดงว่าเกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะ แต่ผมลืมมันแล้ว นี่โหลดจากสตอร์อเมริกา ผมไม่รู้ มัน เปิดมั่วๆ โอเค Win Price โอเค มีให้โยกด้วย เกมแนว 8 บิตนะ ไหนดูซิสุ่มได้อะไร อ๋อ มีตัวให้เปลี่ยนไหมเดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อ นี่เราสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ อ๋อ มีกบ มีเต่า หอยทาก เฮ้ย แล้วมัน มีขายด้วยนะครับคุณ 099 เหรียญ มันมี ability ไหม แบบทำให้เดินเร็วอะไรเงี้ยไม่มีไหม ไม่มี อันนี้คืออะไรเนี่ย Piggy Bank not available from the ใช้ machine โอเค เราตอนนี้เราแปลงเป็น ตัวอะไรเนี่ยกบได้ แล้วก็ เป็นตัวเดิมนะฮะ ก็คือไก่ อ๋อ เราแรนดอมได้ โอเค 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 เราเป็นไก่แล้วกันเหมือนเดิม สูตรก็คือแตะ อ๋อ แตะ แตะจะเคลื่อนที่ โอเค จะ ตายแล้ว เอาใหม่อีกทีปึ๊บ วันนี้ผมจะข้ามลำนำอะไรสักอย่างให้ได้ อย่างน้อยคุณวันนี้ต้อง จะอุ๊ย ตกน้ำตายอีกแล้ว เอาใหม่อีกที โอเค ผมเข้าใจละ เกมนี้นะ ก็คืออย่างนี้คุณ เอามือปัดไปเนี่ย มันจะเดิน ตึ๊ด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  แตะ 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 เดิน แตะ เดิน แตะ เดิน แตะ เดินไปเรื่อยๆ เนี่ย แค่นี้ไม่ต้องอะไร แต่ว่า ได้ยินเสียงเหมือนการถูกชน โอเค ทำลายสถิติเดิมแล้วครับ เชิบ แบนติดที่นั่นเลย ไม่ได้เอาใหม่ โอเค แล้วมันจะฉากเปลี่ยนไหมแบบเราข้ามไปเขตเมืองไปชนบทอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเราดิฟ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  ดิฟให้เหรียญเหรียญเหรียญปุ๊บ โลกแบบกลายเป็นไก่แผ่นเลยไอ้สัตว์ เอาใหม่อีกที ดึก ไก่อะไรข้ามน้ำได้วะเนี่ย เอาใหม่ตึ๊ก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 อุ้ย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  เฮ้ยคุณง่ายกว่าที่คิดนี่ผมพบว่า อุ้ย เอาแล้ว5เลนคุณ ซุปเปอร์ไฮเวย์ จะ ไม่ทันเท่าไหร่เลยไม่ เฮ้ยเป็นกบมันจะกระโดดเร็วขึ้นไหมวะเนี่ยเรา ผมลองแล้วกัน restore purchase โอเคเดี๋ยว เปลี่ยนตัวละครยังไงอะกดตรงนี้ อันนี้มันภาพสุดท้ายใครอยากจะแชร์วะ ของแบบนี้ทำไม อันดับเราไปดูอันดับกันดีกว่า ผมไม่มีเพื่อนเล่นไอตัวนี้หรอกมั้งNo shadow นี่คืออะไรวะ อ๋อนี่มันพวกมันปรับเสียงปรับแล้วไงเราเปลี่ยนตัวยังไงอะ ผมว่านี่แหละเนี่ยกลับไปหน้าแล้ว ลองใช้กบดูครับอาจจะมีอัตรากระโดดที่แรงขึ้นก็ได้นะฮะ ใช่เหรอวะลองดู ถ้าไม่ใช่นี่เครียดนะ 0.99 เหรียญนี่แบบว่า ไม่มีอะไรเลยนะเฮ้ย ไอ้ยาไม่ช่วยจริงๆด้วยครับพี่น้องครับ รถนี่ก็ช้าไอ้นี่ก็เร็วโอ้ย ตึ๊ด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 ได้คุณอย่าโลภอย่าโลภเห็นไหม นี่เฮ้ยปื๊ดปื๊ดแล้วปื๊ดปื๊ด ปื๊ดปื๊ดปื๊ดตืดตืดตืด ตืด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  อ้าวสวยแล้วกู เฮ้ยไอ้เชี่ยป๊อปผมผ่านครั้งแรกเลย ตึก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  ตัวมันเล็กลงเลยเร็วขึ้นไหมเนี่ย หรือไม่เกี่ยวเลยฮะมันเป็นที่เราเริ่มจับทางได้แล้วนะ อ๋อมีเสียงมี sound effect ผมว่านะ sound การถูกทับอะไรเนี่ย มันเปลี่ยนไปเป็นตัวตัวไปนั่นเองอย่าไปคิดว่าเกมมันแบบว่า ต่ำต้อยแล้วก็เหรียญเก็บจะ โอเคครับ เรา เข้าใจแล้วล่ะ เกมมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยก็คือ เล่นกันครับไปเรื่อยๆนะ ด่านคงไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็มี อีเวนต์พิเศษก็คือเนี่ยมินิเกมเป็นการหากาชาบองเนี่ย ก็ถือว่าโอเคละ อ่ะ จบการรีวิวครับผม อันนี้ผมได้ตัวละครใหม่ละ เดี๋ยวผมจะจากไปจากการลองเล่นไอตัวนี้ดูแล้วกันนะฮะ จะ โอเคครับ มันมีการให้เติมเงินได้นะฮะ อ๋อ นี่ดูคลิปเป็นการเติมเงิน เออ โอเค ยังดีมีทางเลือกบ้าง ที่เป็นการโฆษณาเกมให้เขาไปในตัวเนี่ย ช่างมันเถอะ โอเค อันนั้นเราให้เขาหน่อย ดูดิมันจะเอินเท่าไหร่ เฮ้ย ให้เยอะไอ้เนี่ยคุณ ถ้าเทียบกับเกมอื่นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูดิ เราซื้ออะไรได้จริงบ้าง เฮ้ย มันแบบมีการเร่งกระโดดกระเดิดอะไรได้บ้างไหมเนี่ย สรุปคือนอกจาก เงินเอาไว้ทำอะไร ผมอยากรู้แค่นี้ เออ ก็เป็นเงินมันก็เป็นไอ้นี่หมดเลย แสดงว่า เงินมันต้องทำอย่างอื่นได้ คุณอย่ามา เดี๋ยวผมต้องดูก่อน รายละเอียดมัน เสียงแปลกๆ ยังไม่ทันอะไรเลย ซาวไม่ทันขึ้น โอเค แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ ผมจบไปด้วยซาก อะไรเนี่ยนั้นลองแชร์เศษ โอ้ ไม่อยากแชร์แล้วฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ